หลวงวิจารจิรัยเป็นผู้แนะนำให้ใช้น้ำมันตังอิวตั้งแต่นั้นมาพระสมเด็จแต่ละพิม์พแต่ละชนิดท่านจะประคุณสมเด็จโตท่านสร้างเป็นพุทธบูชาและแจกฟรีไม่มีการซื้อขายจึงไม่จำเป็นต้องทําตำหนิหรือเครื่องหมายอื่นใดไว้ที่องค์พระส่วนเส้นข้างหรือหวายผาซีกที่ครอบองค์พระชิดซ้ายบ้างขวาบ้างไม่เท่ากัน เกิดจากคนตัดพิมพ์ไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์จะเอามาเป็นมาตรฐานตายตัวไม่ได้การสร้างพระของท่านจะประคุณสมเด็จโตท่านสร้างในวาระและเวลาว่างไม่ได้กำหนดจำนว,นวนว่าจะสร้างเท่าไหร่มีมากบ้างน้อยบ้างไม่เท่ากันผู้ช่วยในการสร้างพระสมเด็จชุดเบญจภาคีนั้นนอกจากท่านเจ้าประคุณพระธรรมทาวรช่วงและนายน้อยง่อย สองคนที่กล่าวมาแล้วยังมีอีกหลายท่านที่ช่วยกันคือพระภิกษุพ่วงพระภิกษุภูต่อมาคือหลวงปู่ภูวัดอินพระเกจิอาจารย์ชั้นยอดอีกองค์หนึ่งของเมืองไทยพระภิกษุแดงพระภิกษุพโพสามเณรเล็กและหลวงบริรักษ์โรขาพาดแพทย์หลวงราชการที่สี่ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้วัดระฆังเวลาว่าง ก็มักจะมาช่วยท่านจะประคุณสมเด็จโตสร้างพระพิมพ์ชุดเบญจภาคีอยู่เสมอๆการผสมผงท่านจะประคุณสมเด็จโตท่านจะเอาผงวิเศษเช่นผงปัทมังผงอิทธิจเจผงตรีนิสิงเหผงม,มหาราชมาใส่บาตรและเอาผงที่เก็บไว้ทั้งหมดมาผาสมกันจนครบแล้วนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆมาผาสมผงให้เข้ากัน จึงเอ,อนาน้ำมันต่างอิวมาผสมนวดเนื้อผงจนเป็นเนื้อเดียวกันผู้ที่ผสมผงพระของท่านโตมีขรัตาพลอยปู่คำปลัดโฮและปะลัดมินท่านเป้พระทั้งห้ารูปนี้เป็นพระคู่ใจของเจ้าประคุณสมเด็จโตลักษณะเนื้อพระสมเด็จชุดเป็นจากภาคีมีดังนี้คือ 1. เนื้อสีเหลืองอ่อนดุดงาช้างส เนื้อละเอียดอ่อนแตกเป็นลายงาหรือลายคล้ายชามสังคโลก 3. เนื้อมีลักษณะชื้นคล้ายเปียกน้ำอยู่เสมอเนื่องจากผสมน้ำมันต่งอิวมากขึ้นแต่แข็งแกร่งมีวัตถุเล็กๆสีดำและสีแดงฝังอยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดขององค์พระทุกองค์ 4. น้ำหนักเบาวกว่าพระพิมพ์อื่นๆ 5. ชนิดทรงสามชั้นมีสามอย่างคือ สีเหลืองอ่อนเหมือนงาช้างสีขาว